ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการ หุงข้าวไรส์เบอร์รี่ ข้าวกล้องแล้วก็ข้าวขาวนะคะ ก่อนอื่นเรา แต่เราต้องแช่ข้าวนะคะ ข้าวกล้องกับข้าวไรส์เบอร์รี่เนี่ย ต้องแช่ไว้ ข้ามคืนนะคะ ก็คือ แช่ไว้ตอน ประมาณทุ่มหนึ่ง แล้วพอเช้ามาเราถึงเอาข้าวขาวมาผสมนะคะ อันนี้เราใส่ไรซ์เบอร์รี่ไป ประมาณหนึ่งแก้ว แล้วก็ข้าวกล้องหนึ่งนะคะ แต่ว่า ข้าวขาวเนี่ย เราไม่ต้องแช่นะคะ เราจะใส่ทีหลังประมาณ สองกระป๋อง นะคะ เราก็เอาน้ำดื่มเนี่ยค่ะ น้ำดื่มเนี่ย ใช้ ล้างข้าว ซาว ซาวทิ้งนิดนึงนะคะ เผื่อว่ามันจะมีฝุ่นผงอะไร แล้วก็เม็ดข้าวที่ ไม่สมบูรณ์ที่มันลอยน้ำเนี่ยค่ะ ออก แล้วก็เอาน้ำดื่มเรานี่แหละค่ะ แช่ไว้ หนึ่งคืนนะคะ สาเหตุที่เราต้องใช้น้ำดื่มแช่เขานะคะ เราจะได้ ไม่เสีย ไม่เสียคุณค่า ของข้าวนะคะ ไรซ์เบอร์รี่ เพราะว่าเดี๋ยวไรซ์เบอร์รี่เขาก็สีเขาก็จะออกมานะคะ สีม่วงๆ ก็แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ จากที่เราแช่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวกล้องนะคะ หนึ่งคืน สี สีของข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ จะออกมาอย่างนี้เลย แล้วเราก็เอาข้าวขาวนะคะ ข้าวขาวตัวนี้ ข้าวหอมมะลิ ตวงนะคะ ประมาณสองแก้วนะคะ ใส่ กระชอนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปล้าง เอาไปล้างน้ำนะคะ ล้างฝุ่นผงออกนะคะ เราก็เอามาใส่ รวมกับข้าวไรส์เบอร์รี่กับข้าวกล้องที่แช่ไว้นะคะ แล้วก็เช็คดู น้ำ ว่าเพียงพอไหม น้ำที่ใช้หุงเนี่ยนะคะ เราก็กะดู หนึ่งข้อนิ้ว เพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็เติม น้ำมันมะพร้าวนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนโต๊ะกินข้าว กะเอาค่ะ เขาบอกว่า มันจะ มันจะช่วยให้ อ่า ช่วยลด คาร์โบไฮเดรตนะคะ ในข้าวหลังจากที่หุง หุงแล้วถ้าเรา กินไม่หมดนะคะ ในหนึ่งมื้อเราก็เอาไปแช่เย็นอย่างเงี้ยค่ะ ก่อน ก่อนที่จะเอาใส่หม้อหุงนะคะ เราต้องคนก่อนค่ะ คนให้ข้าวสีขาวกับข้าว กล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่ผสมกันให้ทั่วเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่คนเขาเนี่ย ไอ้ ไอ้เจ้าข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่เขาจะอยู่ข้างล่างนะคะ เป็นชั้นๆเลย แล้วข้าวขาวจะอยู่ข้างบน เขาจะไม่ผสม แล้วก็เอาไปใส่หุงเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆ พอข้าวสุกแล้วนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ เราก็ทำการนะคะ คน คน คนเขา แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ ในหม้อเนี่ย อันนี้คือเราหุงตอนเช้านะคะ ถ้าเราจะกินเลยเนี่ย เขาก็ยังไม่นิ่มมากนะคะ ถ้าแต่ถ้าทิ้งไว้ถึงตอนเย็นเนี่ย เขาจะนิ่มเหมือนข้าว ข้าวขาวเลยค่ะ หน้าตาของ ข้าว ไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง ไรซ์เบอร์รี่หนึ่งส่วน ข้าวกล้องหนึ่งส่วน แล้วก็ข้าว ข้าวขาวหอมมะลิสองส่วนนะคะ นี่นะคะ เราแช่ ไรซ์เบอร์รี่กับข้าวกล้องนะคะ หนึ่งคืน แล้วก็เอามาผสมกับข้าวขาว หุงในตอนเช้านะคะ หุงเสร็จตอนเช้า กินตอนเย็นนะคะ ก็จะได้ข้าวที่ นิ่มแล้วก็ ไม่เสียคุณค่านะคะ เพราะว่าเราใช้ ใช้น้ำ น้ำที่แช่ข้าวไรส์เบอรี่กับข้าวกล้องนะคะ หุงเลยไม่เท ไม่เททิ้งนะคะ ขอบคุณที่ รับชมคลิปนะคะ แล้วถ้ามีอะไรดีๆ อีกก็จะมารีวิวให้ดูอีกนะคะ